เครื่องซักผ้ามือสองสภาพดีราคาถูก ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จนถึงราคา สองพันเก้าร้อย บาท สินค้ามีรับประกันมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ หรือแอดไลน์เพื่อดูวิดีโอและภาพก่อนสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละตัวชัดๆนะครับ
นะครับที่ พันแปดร้อยบาทพันเก้าร้อยบาทครับ อันนี้ซัมซุงนะครับ สิบสามกิโลครับ อันนี้อัตโนมัติครับสิบหกกิโล ด้านนี้เป็น แอล จี ครับ สิบสี่กิโลครับ ถังใหญ่ๆครับซักผ้าห่มได้ครับ อันนี้ไม่มีฝาครับขาย สองพันเจ็ดร้อย ครับ ด้านนี้ครับ สิบเอ็ดกิโลครับ สองพันห้าร้อย ครับ โอเคครับ ด้านในมีอีกนะครับ
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะเป็นตัวนี้ครับ แอล จี นะครับ แอล จี หกจุดแปด กิโลครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อุปกรณ์ครบครับ มีฝา อันนี้ แอล จี เจ็ด กิโลครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สีสันสดสวยครับ เครื่องนี้พานาครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ด้านหลังจะเป็น ซัมซุง สิบสาม กิโล แล้วก็ ซัมซุง สิบสี่ กิโลนะครับ เริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อย สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย ครับ สามพันเก้าร้อย แล้วแต่สภาพนะครับ อันนี้ แอล จี ครับ ใหญ่ๆครับ สิบสี่ กิโลครับ ไม่มีฝานะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาท ก่อนครบนะครับอันนี้มีฝาสภาพสีสันสดใสขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น สามพันแปดร้อย บาทครับ สวยๆเลยครับเครื่องนี้ เครื่องนี้พานาครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ด้านนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเน้นใช้งานนะครับ ด้านในสวยครับ สีสันสดใส ใช้งานได้ปกติครับทุกอย่างครับ อันนี้ สองพัน ครับ ไม่มีฝานะครับ แอล จี สิบเอ็ด กิโล ด้านหลัง แอล จี มีฝานะครับ สิบเอ็ด กิโลเหมือนกันครับ สองพันห้าร้อย ครับ มีฝาครับผม อัตโนมัติก็มีนะครับ อันนี้ตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวอัตโนมัติอยู่ด้านด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่เลาะดูนะครับ ตู้เย็นครับ สองพันสองร้อย บาทครับ ชั้นครบนะครับ สองประตูครับ สามพันสองร้อย ครับ ของ ซัมซุง นะครับ มีชั้นครบนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ยางยังเหนียวแน่นนะครับ ชั้นครบครับ สวยๆเลยครับเครื่องนี้ อัตโนมัตินะครับ อันนี้พัดลมสามร้อยครับ ฮาตาริ ตู้เย็นเล็กพันห้าครับ ตู้แช่สองพันนะครับ นี่ครับ อัตโนมัติเริ่มต้นที่ สองพัน แอล จี เก้าจุดห้า กิโลนะครับ ด้านในครับ สวยๆเลยครับ นี่ แอล จี เจ้า เก้าจุดห้า กิโล สองพัน แล้วก็ ซัมซุง เก้า กิโลนะครับ สองพันสามร้อย บาท แล้วก็ ซัมซุง สิบ กิโลครับ สองพันสามร้อย บาทครับ ด้านในครับ แล้วก็มีด้านในอีกนะครับ ด้านในก็จะเป็นตัวนี้ แอล จี สิบเอ็ด กิโลครับ มีฝาอุปกรณ์ครบ สองพันห้าร้อย บาท ด้านหลังก็ แอล จี ครับ สิบเอ็ด กิโลครับ ไม่มีฝาครับ เครื่องละ สองพัน บาทครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่างขาดเฉพาะฝาปิดด้านบนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ก่อนนะครับ หรือแอดไลน์เพื่อดูสินค้าก่อนได้นะครับ แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ แอดแล้วก็ทักนะครับ ทักว่าสอบถามเครื่องซักผ้ามือสองสภาพดีราคาถูกครับ ด้านนอกมีพันห้านะครับ นี่พันห้า พันห้า ถังเหล็กนะครับ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าไม่ตรงปกไม่ต้องรับนะครับ ขั้นตอนการจัดส่ง ค่าขนส่งมี ค่าขนส่งเครื่องเล็ก สี่ร้อย เครื่องกลาง ห้าร้อย เครื่องใหญ่ หกร้อย นะครับ ร้านนี้ไม่โกงแน่นอนครับ เห็นเลขพัสดุแล้วค่อยโอนนะครับ ค่าจัดส่ง ถ้ายังไม่เห็นเลขพัสดุเป็นชื่อเราอย่าเพิ่งโอนนะครับ เดี๋ยวจะโดนมิจฉาชีพโกงได้นะครับ ถ้าเป็นชื่อบัญชีอานัท แก้ววิไลนี่โอนได้ครับ ไม่มีโกงครับ อย่าลืมกดติดตามช่องอานัทเซอร์วิสไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิป ถัดๆไปครับ เผื่อมีเครื่องซักผ้าสวยๆราคาถูกๆมาจะได้รู้ก่อนใครๆครับ ขอบคุณครับ เครื่องนี้แพ็คพร้อมส่งแล้วนะครับ ปลายทางภาคใต้นะครับ เครื่องนี้นะครับ ส่งจริงครับ ทางร้านเรามีหน้าร้านนะครับ แล้ว แล้วก็ขายทาง YouTube อานัทเซอร์วิสนะครับ ช่องอานัทเซอร์วิส ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขายใน Lazada นะครับ ชื่อร้านว่าอานัทเซอร์วิสเหมือนกันนะครับ ขายในเพจก็อานัทเซอร์วิสนะครับ แต่ถ้า Facebook ส่วนตัวก็จะเป็น อานัทแก้ววิไลครับ ไลน์ก็จะเป็นไลน์อานัท แก้ววิไลนะครับ โลโก้ร้านนะครับ นี่นะครับโลโก้ร้าน โอเคครับ ขอบคุณครับ